รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการบันเทิงอวาไรตี้
ไข่มุก พรรณราย พิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพนาราย รายการบันเทิงห้าวาไรตี้เช้าสดใสแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่มุกก็มีกิจกรรมดีๆมาให้รับชมกับช่วงเทศกาลวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมานะคะ ที่เวทีศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการนะคะ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ โดยได้รับเชิญนะคะ ท่านอาจารย์สุจิตาสวัสดีนะคะ ประธานรายการบันเทิงห้าวาไรตี้ได้มากล่าวนะคะบนเวทีในครั้งนี้เปิดงาน และนะคะก็มีกิจกรรมมากมายไปรับชมภาพบรรยากาศเลยค่ะ
วันนี้นะคะเอมมี่นะคะ
ครับ แล้วก็เอี่ยวนะครับ
เราสองคนขอทำหน้าที่พิธีกรนะคะในงานวันแม่แห่งชาติณศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการแห่งนี้ค่ะค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทางทีมงานบันเทิงห้าวาไรตี้และผู้ใหญ่ใจดีช่องห้านะคะ ท่านอาจารย์แม่นะคะอาจารย์สุจิตราสวัสดีค่ะได้กล่าวเกี่ยวกับแม่นะคะในวันนี้ค่ะ
เป็นวันแม่แห่งชาติเราจะมาร่วมกันบอกรักแม่ให้กึกก้องไปทั่วปัตตภี
และต่อด้วยการแสดงโชว์เปิดเวทีค่ะ
ได้ครับพี่เอมมี่
เป็นการแสดงโชว์เพลงราชินีสีแผ่นดินค่ะ
พี่เอมมี่ของเรานั่นเองนะครับ จะมาในบทเพลงชื่อว่าเพลงค่าน้ำนมนะครับ
อะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม
คุณมิวนะคะ
คุณมิวมาในบทเพลงที่ชื่อว่าเพลงหนึ่งเดียวคือแม่นะ
ไม่แก่ แผ่เนื้อเสียง
ของคุณนราวดีฟูกลิ่นนะคะชื่อว่าชุดหน้าตลีลาฟ้าหยาดค่ะ ทีมคุณครูแจ่มสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ ทีมคุณครูแว่นจินตลีลาสยามเมืองยิ้มค่ะ
ยังยิ้ม
นะคะคู่แม่ลูกนะคะท่านอาจารย์สุจิตราสวัสดีค่ะ
และก็คุณไข่มุกครับและ
พี่พีรยานะคะ
เป็นเด็กชายพุทธิพัฒน์จารุภูมิครับก็เด็กชายพุทธินาคนาจูและ นางสาวพุทธินาคจารุภูมิครับ
คุณแม่นันทนาบุญคงนะคะและเด็กหญิงวรรณพรแสงคำ
นางสาวคณิษฐาเหลี่ยมเพชรเด็กหญิงพิชามูลเหลี่ยมเพชร คุณแม่น้อยครับน้องเจ้าเอ๋ยครับ
คุณแม่ชิงชิงนะคะน้องซายุริเด็กหญิงสุพิศราเท้าเจริญพรค่ะ แม่ชิงชิงน้องซากุระ
คุณแม่ชิงชิงแล้วก็น้องสตอมนะครับ นางผัดไทยจันดีและเด็กชาย นพประภัสจันดีครับ
แม่พิษณีกิจดำรงธรรมและน้องวิศวโชติกิจดำรงธรรมค่ะ
นางพรทิวาไทยสยามและเด็กหญิงพันนาราไทยสยามครับ
การร่วมร้องเพลงชาติและการร่วมร้องเพลงค่าน้ำนมและเพลงอิ่มอุ่นไปรับชมเลยค่ะ
เรามาร้องเพลงชาติร่วมกันนะคะ
และไปพบกับการประกวด ลูกกตัญญูดีเด่นเก่งมากๆเลยไปรับชมเลยค่ะ
เป็นเด็กหญิงวรรณพรแสงคำหรือว่าน้องไข่มุก
เด็กหญิงพิชามนเหลี่ยมเพชรหรือน้องโนราอายุห้าขวบค่ะ
เป็นเด็กชายพุทธิพัฒน์จารุภูมิครับ
เด็กชายพุทธินาถนาคจูค่ะ
เด็กชายวิศวโชคกิจดำรงธรรมหรือว่า
เด็กหญิงพันนาราไทยสยามน้องน้ำยิ้มนะคะ
ใช่
หนูจะเป็นเด็กดีสามข้อค่ะ
เด็กหญิงรสรินนาคงามนะคะ
หรือว่าน้องมิวสิก
มิวสิกค่ะ
เด็กหญิงอภิสราเท้าเจริญพรหรือว่าน้องซากุระครับ เด็กหญิงสุพิศราเท้าเจริญพรหรือว่าน้องซายุริครับ น้องสโนครับเด็กชายกิติทัศน์เอี่ยวสานุรักษ์ เด็กชายอภิติพงษ์เอี่ยวสานุรักษ์หรือว่าน้องสตอมนะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามงานประกวดลูกกตัญญูดีเด่น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่
ได้แก่
น้องไข่มุก
น้องไข่มุก
เด็กหญิงวรรณพรค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่เด็กหญิงพิชามนน้องโนราค่ะ
น้องหญิงพิชามนหรือว่า
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันได้แก่เด็กหญิงรสลินน้องมิวสิกค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ และไปต่อด้วยการประกวดแม่วัฒนธรรมรำไทย ไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ทีมครูเพลงนะคะกลุ่มอนุรักษ์และสืบสานการรำไทยชื่อชุดเพื่อแม่ค่ะ
นำมะลิที่โรยมา
ครูสมรักครับชื่อชุดว่ารำเพื่อแม่นะครับ ครูแจ่มชุดกล่อมลูกนะครับ
บูชา
ทีมครูกล้วยชมรมคนสุขภาพดีชุมชนพนาลีสิบมาในชื่อชุดว่าหนึ่งเดียวคือแม่ค่ะ ทีมครูเพนกลุ่มอนุรักษ์และสืบสานการรำไทยหนึ่งเดียวคือแม่ ทีมครูหน่องเยาวรักษ์ Wonderful Dry Dance ชื่อชุดร่มโพร่มไทรของลูกค่ะ
บริสุทธิ์เกินกว่าคำ
ครูเพนกลุ่มบาสโลสตรีเทศบาลตำบลเทพารักษ์มาในชื่อชุดว่าแด่แม่ ทีมครูแว่นสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะกับบทเพลงคือหัตถาครองพิภพ
ครับ
จบสากล
ทีมครูจุ๊บรุ่งฤดีค่ะ Wonderful Ride Dance สองค่ะดังดวงใจลูก
ใช่ครับ
ทีมประธานนราวดีฟูกลิ่นค่ะกลุ่มผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพมาในชื่อชุดรำเพื่อแม่ค่ะ ทีมครูแตนกลุ่มบาสโรบสตรีเทศบาลตำบลเทพารักษ์มาในชุดเทิดทูนพระคุณแม่ค่ะ ทีมครูหน่อยนะคะ
ครับ ศิษย์พ่อปู่สารโคกพร้าวครับมาในบทเพลงชื่อว่าเพลงเพื่อแม่ครับ
และปิดท้ายด้วยการประกาศผลรางวัลในครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะคะ
รางวัลรองชนะเลิศ
อันดับที่สาม
การประกวดนะคะแม่วัฒนธรรมรำไทย
ได้แก่
ผู้หน่อยศิษย์พ่อปู่โคกพร้าวค่ะ
อ่า
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่กลุ่มสูงวัยใส่ใจสุขภาพค่ะ
อ่า
ผู้ชนะได้แก่คู่สมรักภา
ที่ที่สองครับผมมา
สิทธิ์ค่ะ
และขอปิดท้ายกิจกรรมเวทีศูนย์การค้าโรบินสันและสไตล์สมุทรปราการด้วยการแสดงโชว์รำสวยๆค่ะ
ทีมครูสมรักพาหาศิลป์ฟ้อนอวยพรค่ะ
พี่เอมี่
านเทพไทยเบื้องบน อมริ
ชมรมคนสุขภาพดีชุมชนพนาลีสิบตั้งหวายหมายหัก
ว่า
ยวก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 
ทีมครูหน่อยลูกศิษย์พ่อปู่สารโคกพร้าวนะซุ้มลาวแพน
ชื่อมี่
จากน้องยูกิสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่เอมี่
จินตลีลากล่อมลูก
และไปต่อด้วยกิจกรรมดีๆ เวทีศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน ไปพบกับพี่เอย่ากันเลยค่ะ
รายการบันเทิงของไรไรตี้เอรีสตาร์ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการบันเทิงห้าวาไรตี้มาพบท่านผู้ชมอีกครั้งในวันนี้ เพื่อเฉลิมฉลองในวันแม่แห่งชาติในวันนี้ค่ะ พบกับโชว์ดีๆในวันนี้ ในวันแม่แห่งชาติ จากเยาวชนคนเก่ง และผู้ร่วมแสดงในวันนี้ทุกท่านค่ะ
การแสดงบ้านรักศิลป์เพลงหนึ่งเดียวคือแม่ครับ
แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่
รำคำปิงขอฝนครับ
เพื่อแม่ รักแท้ที่แม่ทอ นางรำจิตอาสาปิ่นสามนะครับฝึกสอนโดยครูตรีบทเพลงหนึ่งเดียวคือแม่ นางรำจิตอาสาปิ่นสามนะครับฝึกสอนโดยครูตรี
สะใภ้เงินแสนครับ
นางรำจิตอาสาปิ่นสามนะครับฝึกสอนโดยครูตรีดอกจำปานะครับ
ครับ
โรงเรียนดนตรีบ้านคีตลักษณ์มีเต้ยโขง จากโรงเรียนดนตรีบ้านคีตลักษณ์ค่าน้ำนม จากโรงเรียนดนตรีบ้านใครหนอ ทีมครูจุ๋มแม่ฟ้าของแผ่นดินเพลงแรก ทีมครูจุ๋ม
สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงชุดรำถวายพระพรจากนาฏศิลป์ครูจอย ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โรดสดที่ทรง ขอพระองค์ทรงพระเจริญเถิด
จะเป็นการแสดงชุดหอมดอกมะลิจากนาฏศิลป์ครูจอย ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการแสดงชุดหัตถาคองมีภพจากนาฏศิลป์ครูจอย
และวันนี้นะคะในการเฉลิมฉลองวันแม่ในวันนี้ เราก็ได้รับเกียรติจากทีม Miss แอล จี บี ที Thailand นะคะ มาร่วมเฉลิมฉลองวันแม่ในวันนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เนยค่ะ โชติกาโยธินตระกูล Miss แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ โน้ตนะคะ อดิเรกเรือนปิน Miss แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนาทศพรไทยสุวรรณ Miss แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลักกี้มิราสิริสุนทรเวชค่ะ มิสทรานกรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ มี่พัทธิรานพประดับ รองอันดับหนึ่ง Miss แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอม เขมจิราวัฒนาโรจน์รองชนะเลิศอันดับสาม Miss แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีครับ พีครับ จิรพีจอกแก้วครับ มิสเตอร์ แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีครับป้าป้าครับ โพคาวินพุทธกุลโสธร รองชนะเลิศอันดับสาม มิสเตอร์ แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
ท่านนี้นะครับ ออฟฟี่ธนวัฒน์ระยานะครับ รองอันดับสี่ มิสเตอร์ แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ ส่วนผมนะครับ โอม ธนดลธีรกุลพิสุทธิ์ Mister Popular Vote and Fifth Runner Up Mister แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีครับ ตัวต่อจอร์นายเปรมจินดาครับ มิสเตอร์ แอล จี บี ที Friendship Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีครับ ผมพีเจนมิสเตอร์อีสาน Gay Tourism สองพันยี่สิบสี่ ครับ
คุณจินรพีจอกแก้วนะครับ มิสเตอร์ แอล จี บี ที Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ คุณโพคาวิน พุทธกุลโสธรครับ คุณธนวัฒน์ละยาหรือว่าคุณออฟฟี่ครับ คุณธนดลธีรกุลพิสุทธิ์หรือว่าคุณโอมนะครับ จอจนัยเปรมจินดาหรือว่าคุณตัวต่อนะครับ ณัฐวัฒน์นะครับ หลักกุดเวียนนะครับ เป็นมิสเตอร์อีสาน คุณโชติกาโยโยธินตระกูลนะครับ คุณอาดิเรกนะครับเรือนปินครับหรือว่าคุณโน้ตนะครับประจำปีสองศูนย์สองสี่นะครับคุณ คุณทศพรไทยสุวรรณหรือว่าคุณมีนาครับตำแหน่งประจำปีสองศูนย์สองห้า คุณสุนทรเวชครับเป็นมิตรทานแบงคอกสองศูนย์สองห้าครับ คุณพัทธิลานพประดับหรือว่าคุณมี่นะครับรองอันดับหนึ่งมิส แอล จี บี ที ครับผม คุณเขมจีราวัฒนาโรจน์นะครับหรือว่าคุณเอมนะครับรองอันดับสามมิส แอล จี บี ที ครับ
และช่วงพิเศษกับการเดินแบบคู่แม่ลูก วันนี้เรามาบอกรักหนูรักแม่ให้โลกรู้กันค่ะ
คุณเอย่าและท่านประธานอาจารย์สุจิตาสวัสดีค่ะ พิริยานะคะและคุณพอตเตอร์นะคะพิธีกรรายการ แม่เล็กกับน้องณดี แม่ครูโรงเรียนวัดบางบอนและน้องปัดค่ะขอเสียงปรบัมือค่ะ
คร บขอเสียงปรบมือด้วยครับ
มาเลยมาเลยครับ คุณยาสุนทรีและน้องเฟียสครับผม คุณแม่พิมยดานะครับแล้วก็น้องไอรินนะครับ คุณแม่เกตทิพย์ครับกับน้องสกายนะครับ แม่ตีกับแม่อ้อย
และมาชมกันต่อกับการประกวด ไปดูกันค่ะว่าวันนี้น้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่จะมาบอกรักกันบนเวทีด้วยเสื้อผ้าอันวิจิตรงดงามตระการตาขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
เด็กชายธนสินศรีบูครับ เป็นเด็กชายธีรพัฒน์ปากวิเศษครับอันนี้ เด็กชายภูตะวันโพทองนะครับ เด็กชายดนุชพรลดกลิ่นนะครับ เด็กชายสุภวิทย์อรุณแสงนะครับ เด็กชายอชิรวัฒน์สินธรครับ เด็กชายณัฐดนัยจังสมยาครับ เด็กชายจิรเมธดีคำ เด็กชายเอกลักษณ์ลีลานนทกุลนะครับ เด็กชายสุภกิจคชสะนะครับ เด็กชายธนินทรจิรภาพัฒน์นะครับ ชายคณินวงศานะครับ เด็กชายอภิชาติแจ่มพุ่มนะครับ เด็กชายอนาวินดิตโทรัตน์นะครับ เด็กชายสกานันท์ภาสิทธิ์นะครับ เด็กชายศิลพัฒน์นีรพงศ์ เด็กชายศิวพลนีรพงศ์ เด็กหญิงณัฐฐาพรงามเลิศสิริชัยหรือว่าน้องตันหยงนะครับ เด็กหญิงสุธารัตน์ยอดทองหรือว่าน้องเฟียส
เจ้าตัวน้อยของแม่ แม่จะยืนดูอยู่ตรง
เด็กชายกลวัฒน์รัตนภักดีหรือว่าน้องสกาย
ถ้าน้ำนมแม่ดี จะมีอะไร
อานายนิติพงษ์ละวาดชัยหรือว่าน้องนิกกี้ครับ เด็กหญิงชนันดาณภาดรโอ เด็กหญิงรินรดาสีหอมหรือว่าน้องปิ๊งครับ เด็กหญิงดีกาเรืองเสนาหรือว่าน้องวุ้นเส้น เด็กหญิงปวานดีน้ำใจมั่นหรือว่าน้องนดีครับ น้องไอยวรินทร์สหจยานนะครับ
รางวัลชมเชยห้ารางวัลนะคะ ได้แก่ค่ะ เด็กชายศิวพงษ์นีลพงศ์ค่ะศิลพัฒน์นีลพงศ์ค่ะ น้องปนวดีน้ำใจมั่นน้องนดีค่ะ ชนัดดานภาดอนโอราน้องคุณนายค่ะ สุกลวัฒน์ยอดทองน้องสกายค่ะ
น้องสกาย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ค่ะ น้องตันหยงค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองลูกกตัญญูดีเด่นในวันนี้นะคะ ได้แก่ค่ะ โชติกาเรืองเสนาน้องวุ้นเส้นค่ะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
และรางวัลชนะเลิศนะคะที่หนึ่ง ลูกกตัญญูในวันนี้นะคะ ได้แก่ค่ะ รินลดาสีหอมน้องปิงค่ะ
และขอปิดท้ายด้วยกิจกรรมดีๆนะคะ ร่วมกันแพ็คขนมนะคะ เพื่อส่งผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ไปมอบให้กับทหารที่อยู่ชายแดนและตามเหมาะสมค่ะ ไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ในนามตัวแทนผู้บริหารบันเทิงห้าวาไรตี้ขอมอบกำลังใจและขนมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะให้กับชายแดนของเรานะคะทหารหาญผู้กล้าทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะทางรายการบันเทิงห้าวาไรตี้ขอมอบผ่านทางททบห้าค่ะ ช่องห้า บันเทิงห้าวาไรตี้ Miss and Mister แอล จี บี ที Thailand
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการดี หลากหลายอรรถรสความบันเทิง และพี่ไข่มุกพนาลาย บ๊ายบายค่ะ